อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อเจ้า รถเกี่ยวปอเจริญการช่างไปเกี่ยวข้าวออกนะครับนะไปเกี่ยวข้าวออกนะครับจุดประสงค์หลักของวันนี้นะครับ จุดไม่ใช่ของวันนี้ของคลิปนี้นะครับผมนะเอาไปเกี่ยวข้าวออกแล้วกันนะครับ เพราะว่า อ่าเราจะต้อง ช่วยเจ้าช้าง ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะเอาโคมัสุมาช่วยแล้วกันนะครับ นะแต่ว่าทำไมไม่ช่วยโก <laughs> ทำไมไม่เอาโกเบช่วย ก็ กูช่วยบ่อยแล้วนะผมนะ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเอา เอ่อไปเลยงานช่างไปเกี่ยวข้าวออกก่อนแล้วกันนะผมนะ โอเคไปกันเลย ถามว่าทำไมไม่เอาคันนั้นอีก ก็ผมอยากใช้คันนี้นะผมนะ <laughs> โอ้โหอะไร อะไรพี่แกบเนี่ย ไปครับไปครับเดี๋ยวปีนคันนาให้ดู เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ออกด้วยนะเดี๋ยวไปเกี่ยวตรงนู้นออกก่อนโอ้โหดูแม่ง ล่อสักครึ่งคันเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีนคันนาให้ดูนะครับ เฮ้ยขึ้นไม่ไหวแล้ววะเนี่ยเอ้ยไหวโอ้ยอย่าหน้าทิ่มเลย โอ้ดูดูดู เดินเดียงด่างโอ้มันต้องขึ้นช้าๆนะทุกคนนะนี่ ต้องค่อยๆขึ้นนะผมต้องค่อยๆขึ้นไม่ใช่ขึ้นแบบเมื่อกี้นะไม่เอานะ <laughs> ไม่เอานะผมนะ โอเคไปกันเลยครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวตรงนู้นออกแล้วกันนะครับทุกคน นะ ปึ๊บไปกันเลยเดี๋ยวเราจะเกี่ยวข้าวตรงนี้ออกแล้วก็ไปเกี่ยวตรงนู้นออกเลยนะครับเดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ากูจะเกี่ยวเสร็จหรือเปล่าคลิปนี้ <laughs> โอ้โหไปกันเลยครับไปกันเลยไปเลยไปเลยเลย เออเดี๋ยวผมเกี่ยวตรงนี้ออกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวฝั่งด้านหลังเราด้วยละกันนะผมนะ นะครับไปกันเลย ปึ๊บไปกันเลยครับผม ทำไมมันติ๊กแตกติ๊กแตกอะไรวะเสียงอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะ ไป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  คือขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันที่ไม่ได้ช่วย เจ้าช้างในเร็ว เร็วๆนะครับขออภัยนะครับ <laughs> ก็คือ อ่ารอรถรอรถนะครับรอรถอ่านี่รอรถแมคโครนะครับนะน้ำเข้าหมดแล้วมั้งป่านนี้นะผม <laughs> น้ำเข้าเอ่อน้ำเข้าเครื่องนะครับ โอเคไปเกี่ยวตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ปึ๊บอ่า ปึ๊บโอเคนะครับเดี๋ยวเอาข้าวมาเอาเอารถมาเกี่ยวออกแล้วกันนะครับทุกคน ปึ๊บไปกันเลยไปกันเลยไปเลย ชิวๆสบายๆครับนะก็ ว่ากันไปครับนะ <laughs> ว่ากันไปว่ากันไป อ๋อ ปึ๊ โอเค เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวตรงนี้มันเสร็จก่อนนะครับ รถตู้แอร์มันก็เกี่ยวไม่เสร็จนะครับ ปึ๊บโอเค เกี่ยวดีชิบหายเลยรถคันนี้นะครับเกี่ยวดีมากเลยนะ ผมคิดว่ารถคันนี้เกี่ยวดีกว่าเจ้าช้างอีกนะ ความรู้สึกนะครับเนี่ยรถคันนี้เกี่ยวดีมากนะครับ คือมองมองเห็นปากได้เต็มที่เลยนะครับ เนี่ยมองเห็นปากหมดเลย นะครับเห็นปากแบบชัดเจนแจ๋วเลยชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ ไปเรื่อยๆครับผมนะครับผมนะ แล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์เอ่อแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจนะผมนะ นี่ ไปกันเลยปึ๊บ เกี่ยวข้าวก่อนเดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ น่าจะทันอยู่มั้งเดี๋ยวไปเกี่ยวตรงนู้นด้วยนะครับ ตรงนู้นก็เหลือเยอะผมกลัวจมไปด้วยกันนะดิ <laughs> นะผมนะ จมไปด้วยกันเลยเรียบร้อยเลยนะครับ ไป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  เกี่ยวดีใช่ไหมรถคันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเอ่อเทข้าวออกได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือเราต้องเทข้าวออกจากอุ้มก่อนอะออกจากอุ้มรถก่อนนะครับ ก็คือถ้าจะเอ่อเอารถ ดำลงไปมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันหล่มนะครับผมนะมันหล่ม หล่มมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อใช้การทอยนะครับการทอยเอานะครับ การทอยเอา ซึ่ง ตอนแรก เอ่อ ว่าจะทอยใส่บุ้งกีแมคโคร <laughs> ผมคิดว่าไม่น่าจะได้อะ น่าจะต้องทอยใส่รถเกี่ยวอ่ะ โอเคไปเรื่อยๆครับผมนะ ไปเรื่อยๆ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เกี่ยวไม่ได้วะเนี่ย โอเค มีคนขอเจ้าช้างก็คืนนะครับเอาได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับนะเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้เอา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 ขึ้นให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เอาขึ้นขึ้นขึ้นได้เมื่อไหร่แล้วออกล่าทันทีนะครับเดี๋ยวออกล่าเลย นะออกล่าเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค จะเสร็จง่ายหรือเปล่าเนี่ย จุดประสงค์หลักของคลิปนี้ก็คือมาเกี่ยวข้าวออกนะครับเกี่ยวข้าวเฉยๆนะครับ เกี่ยวข้าวตรงนี้แล้วก็เกี่ยวตรงที่เจ้าช้างติดนะแปลงนั้นเดี๋ยวจะเอาแมคโครมาลงนะครับ ไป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 เรื่อยๆครับผม ตึ๊ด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 ปึ๊บ อีกสักรอยดีกว่ามั้งสักรอยสักรอยสักรอย นี่ ปึ๊บเกี่ยวดีมากเลยรถคันนี้ครับ ดูดิดูมันเกี่ยวนะโอ้โหเกี่ยวดีชิบหายเลย สุดยอดไปเลยนะทุกคนนะ ไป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  เปิดเก็บตรงนี้ด้วยเก็บตรงนี้ด้วย เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยจะได้เสร็จเร็วๆนะครับ เปิดไปไป เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยครับนะจุดประสงค์หลักของเราเกี่ยวเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยนะผมนะ โอเคโอเคไปแล้วก็วางไปครับ ล้อเล่นล้อเล่นผมล้อเล่นเฉยๆนะผม เปิด แม่เอาเก็บไปแม่งเลยนี่ตัดมั่วเกี่ยวตัดมั่วไปเลยนะครับนี่ เปิดเร็วเหมือนกันนะเกี่ยวโคตรเร็วเลยนะครับอย่างเร็วเลยเนี่ย เกี่ยวอย่างเร็วเลยนะครับโอ้ย เร็วมากนะครับ ป้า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 โอ้นกนกบินออกนะผมนกบินออก โอ้ยมีหนูไหมเนี่ยไม่มีหรอกมั้งมันเป็นน้ำนะครับนาน้ำนะครับ ไม่น่าจะมีหนูนะครับ โอเคเกี่ยวไปครับ ใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียวนะ แปลงแค่นี้เกี่ยวแป๊บเดียวนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวเร็วชิบหายเลยครับ ใครว่าเกี่ยวนานผมว่าไม่นานเลยครับเกี่ยวแป๊บเดียวนะเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมเหลือนิดเดียวเองนะเนี่ย เนี่ยครับก็เป็นฟางไหลออกนะครับทีนี้ก็ให้เอ่อ รถดูดฟางมาดูดนะครับทีนี้นะครับ ปึ๊บอ่า แฟบโอเคไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย <laughs> โอ้เนี่ยบันท้ายสวยๆครับบันท้ายโอ้โหดูดิ เฮ้ยทำไมฟางมันไหลย้อนขึ้นมาอย่างนั้นวะ <laughs> อะไรของพี่แกเนี่ย โอ้โหนี่ตายเดี๋ยวซาร่า ไปครับผมนะไปครับ แวบโอเคโอ้โหเร็วชิบหายเลย เร็วมากเลยเร็วมากเลย ไปครับ นะใครชอบงานเกี่ยวอะเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะงานเกี่ยวมีเยอะอีกเยอะนะผมแต่ว่าก็แบบนี้ใกล้หมดแล้วครับงานเกี่ยวนะ เกี่ยวใกล้หมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีพวกที่ปลูกใหม่ก็มีนะครับพวกที่ยังไม่เขียวเออยังไม่เหลืองอะกำลังเขียวอยู่ นะครับ พวกที่ปลูกใหม่ก็มีนะครับมีเยอะเลย นะ งานเกี่ยวไม่ต้องห่วงครับมีเยอะครับ ไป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  ปึ๊บโอเค โอ้ดูม้วนเอาม้วนเอาเลยครับ ม้วนเอาม้วนเอาเลยนะลูกพี่นะ โอ้โหจะเสร็จแล้วโอ้โหเสร็จโคตรเร็วอ่ะ <laughs> คิดดูนะผมนะ เสร็จอย่างเร็วเลย แล้วมึงจะเปิดไฟเลี้ยวทำไมวะเนี่ยให้ตายเถอะซาร่าโอ้โห โอเคครับไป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  เร็ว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  อ่าเราจะช่วยคลิปหน้านะครับกู้รถเกี่ยวนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ลองดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะน่าจะขึ้นอยู่มั้งเอาแมคโครมาดันนะครับ นะครับแมคโครเล็กนะถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเอาเอ่อโกเบนะครับโกเบสองร้อยมาช่วยนะครับ โกเบสองร้อยนะครับผมแวบ เสร็จแล้วโอ้โหโคตรเร็วอ่ะโอ้โหกี่นาทีวะเนี่ยมัน กี่นาทีวะเนี่ยอ๋อสิบนาทีเองนะ โคตรเร็วอ่ะทุกคน <laughs> เร็วมากเลยนะเดี๋ยวไปเกี่ยวแปลงนู้นต่อนะครับ หูข้าวจะเต็มแล้วอ่ะ โอ้ยเกี่ยวแค่นี้แม่งได้เต็มอุ้มเลยเหรอวะ ไม่ตายแต่ซาร่า แวบหูหมุนอย่างเร็ว <laughs> หมุนอย่างเร็วครับผมนะ เปอ เปอโอเค เทลูกพี่ เออมันสามารถเทข้าวได้ไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับมันสามารถเทข้าวได้ไหมเทเทแบบเทลงพื้นอ่ะเออ อยากรู้เหมือนกันนะครับอ่าเอ้ยนี่ไง control I นี่ไง เออนี่ไงเทข้าวลงพื้นก็ได้นะ <laughs> ถือถือก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะครับ โอเค โอเคยาวไปครับผมยาวไปนะครับ แล้วเจ้าช้างแม่งข้าวเต็มอุ้มเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องเทนะครับ นู่นละข้าวเต็มอุ้มเลยนะครับ โอ้โหจมแบบมิดเลยเดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวตรงนี้นะครับนะ มาเกี่ยวข้าวตรงนี้มันหล่มนะมันหล่มนะจมแบบปุ๊บเลยขึ้นไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ดิ้นเลยครับ <laughs> จมแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ดิ้นนะครับนะ ไม่มีสิทธิ์ดิ้นปึ๊บโอเคเราปีนคะนาให้ดูครับนะว่าจะปีนคะนาจะไหวหรือเปล่านะกัน ปีนคะนาปีนคะนา ปึ๊บเบาๆครับผมเบาๆ เออโอ้ย ค่อยๆลงครับคือจุดไอ เขาเรียกว่าอะไร ไฮไลท์หลักของรถเกี่ยวก็คือปีนคันนานี่แหละครับทุกคนครับ อย่าจมไปด้วยกันนะเว้ย อย่าจมไปด้วยกันนะเว้ยสวยเลยนั่นน่ะ ไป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  แปลงนี้เจ้าช้างเกี่ยวได้นิดเดียวครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยเลยครับนะ ไม่ไม่นิดหรอกเกี่ยวกับเสร็จนั่นแหละนะมันจมก่อนนะครับ ไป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  โอเค แหวเดี๋ยวเกี่ยวข้าวออกนะครับคลิปนี้ ข้าวก็ดีดีแม่งเอ้ยนาเสือกโหลม จะมีโหลมอีกไหมนี่น่ากลัวนะแบบนี้น่ากลัวนะ แมคโครลงมาต้องใช้จิ้มดูนะครับน่ากลัวมากเลย น่าจะเป็นดินกะทิอะตรงนั้นน่ะคือเราจะไม่เข้าไปใกล้นะทุกคนนะมัน เราจะไม่เข้าไปใกล้มากนะครับก็อาจจะเสียหายนิดนึงนะครับเพราะว่า เออ อาจจะเสียหายนิดนึงเพราะว่ามันไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรมันโหลมมันไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับทุกคน ไม่กล้าเข้าไปใกล้กูก็ดึงมาตลอดเลยเด้ เนี่ยข้าวตรงนั้นก็อาจจะเสียหายอาจจะปล่อยเสียได้เลยนะครับหรือถ้ามันมันไม่หลงก็อาจจะ กลับมาเก็บให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเราไม่กล้าไปนะครับเดี๋ยวมันจะโหลมเอา <laughs> เดี๋ยวจะไปสองนะครับเดี๋ยวจะไปสอง เออ เดี๋ยวเหลือไปแค่นั้นแหละนะครับ เหลือไปแค่นั้นแหละปึ๊บไปเลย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  ปึ๊บไปไปไป แวบปึ๊บโอเคไปกันเลยไปกันเลย ปึ๊บ เนี่ย มึงจะติ๊กแตกติ๊กแตกทำไมเนี่ยไอ้บ้าอ๋อน่าจะเป็นการกดไฟเลี้ยวนะครับทุกคนนะ เออ แวโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย เร็วมากเลยนะครับ นี่เกี่ยวหมดแล้วเกี่ยวหมดแล้วนะครับ ปึ๊บเกี่ยวหมดแล้วหมดแล้วลูกพี่ คือ หรือเราจะแย่ไปดีวะ แย่ไปดีไหม คือมันจะโหลมนะครับเดี๋ยวมันจะโหลมเอานะ เดี๋ยวจะซวยเอานะ เดี๋ยวจะซวยเอานะ เออไปไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะครับผมนะเอาไว้เพียงเอาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมันจะหล่มไปด้วยกัน นะครับเราวิ่งออกห่างๆก็แล้วกันนะครับ <laughs> คือ ปืโอ้ยเหี้ยมันขึ้นขนาดแรงเดี๋ยวกูลองขึ้นนิ่มๆดูดิโหกระแทกปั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 กเลยนะครับลองขึ้นนิ่มๆดูดิ ขึ้นนิ่มๆขึ้นนิ่มๆปึ๊บ นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆเออมันต้องอย่างนี้ดิ แรงโอ้โห มันแรงเกินอะเมื่อกี้ อันนี้ก็แรงนะ <laughs> นี่ก็ถือว่าแรงนะผมนะ ไปไปไปเดี๋ยวตีข้าวก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะก็แปลงนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาช่วยเจ้าช้างกันนะผมนะเดี๋ยวเรามากู้เจ้าช้างขึ้น กันนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะก็ เกี่ยวข้าวออกเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเอาเจ้าช้างขึ้นเดี๋ยวมาลงงานนี้นะครับด้วยกันกับปอเจริญการช่างนี่แหละนะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับผม